เอาล่ะเรามาเจอกับ <laughs> มี Volcanion ด้วย Volcanion เรจิเอเลคิกอริลันดานะครับดัสเมนเนครอสมาอีเวลทัลแล้วก็เมตามอน เอาว่าเราเจอแบบว่าผู้ศรัทธาใน Volcanion นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอา Volcanion มา คำถามคือ work หรือเปล่าใช่ไหม เขาจะมีเป็นเรจิเอเลคิที่กดดันอยู่นะครับ แต่ซาเชนกราวดอนลีดเนี่ยก็ ก็ได้ ทีนี้ด้านหลังเป็น Volcanion นะครับ อีกตัวหนึ่ง คือคราวนี้ต้องมาเจอกับลิงนะ ที่ ได้เปรียบทั้งเคียวดิโอแล้วก็ไคโอกานะครับ ก็ลำบากอยู่แล้วเนี่ย มา ทาเค ทาเอโกะ ทาเอโกะ ส่งมาเป็น เรจิเอเลคิแล้วก็กอริลันดานะครับ ต้องหาทางจัดการลิงให้ได้อะ เอเลคิเปลี่ยนร่างก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ส่วนลิงก็ Fake Out ใช่ไหม หรือเราพยายามจัดการ เอเลคิ แล้วก็เอา Volcanion มาตีลิง อ๋อ ลิงเป็น Grassy Seed นะครับ Defense ถึกขึ้นอีก โอเค อ่า ผม Blade ไปที่ลิงแล้วก็ เอ่อ Protect Groudon นะครับ ไม่มีใครเปลี่ยนร่างนะ เอเลคิจะว่ายังไง ลิงใช้ Fake Out นะครับ ไปที่ Groudon นะครับ แบบนี้ซาเชียนจะได้โอกาสในการโจมตี เอเลคิใช้ Reflect นะครับ Barrier เพิ่มป้องกัน ทางฝั่งของสาย Physical นะครับ แบบนี้นี่คือลิงแบบว่าโหอึดจัดเลยนะ โหรับ Blade ได้แบบดีมากๆนะครับ เอาละ โอ้ คือแบบ โคตรอึด อ่าผมจะ Blade อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ โหเอาไงดีวะเนี่ย ถ้างั้นผมเอาเคดิโอมา คืออาจจะต้องสละเคดิโอหรือเปล่า เอเลคิเปลี่ยนร่างก็ยังเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเขาใช้ท่า Reflect เนี่ยอาจจะแค่ support ปะ อ่าต้องเจอ Grassy Glide นะครับผม แล้วก็ <laughs> เคียวดิโอก็ไม่รอดนะครับ โอ้เอเลคิมีสกรีนสองอันเลยนะ ทั้ง Reflect แล้วก็ Light Screen นะครับ อืม อ่า Blade ฟาดไปอีกรอบนึงนะ โอ้แบบรับได้โคตรจะดีเลย โอเค อ่าก็คือผมคิดว่ากราดอนยังมีประโยชน์นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าเกิด ผมไม่เปลี่ยนตัวกราดอนก็ไม่รอดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมเอา Volcanion มาเนี่ย ก็เสียเลือดแบบไม่ควรไม่จำเป็นนะ เพราะงั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าคงต้องสละเคลดิโอไปนะครับผม แต่เอา Volcanion มาเนี่ย เอเลคีก็ยืนกดดันอยู่นะ ก็คงต้องแปลงร่างไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็น Max Quake โอ้ทำอะไรไม่ได้วะ เขาไม่เปลี่ยนร่างนะ โอเค อ่าแต่ว่า Volcanion เนี่ยก็จะเจอไฟฟ้านะครับ โหลิง คือแบบเขาแบบ คือลิงเนี่ยมันก็โหได้เปรียบ ถือว่าได้เปรียบทีมทีมนี้พอสมควรนะ แล้วคือเขาแบบส่งลิงมาแล้วทำให้ลิงมันถึกนะครับ โอ้โห ยากเลย แล้วคือผมไม่ได้เอาลิซาดอนมา เป็น Thunder Cage นะครับ ท่าประจำตัวของเอเลคิ ไม่นึกว่าจะได้เจอ อ่า ผม Blade ไปอีกรอบหนึ่งต้องใช้ Blade ถึงสามครั้งนะฮะ ถึงจะล้มลิงได้นะครับ ลิง Grassy Seed แล้วก็มี Reflect นะ แล้วก็ Max Quake นะครับ ดีพอที่จะจัดการเรจิเอเลคีนะ อ่า turn นี้ก็ตีกลับมานะครับ ผมเรา เค โอ ฝั่งเขาไปได้สองตัวนะครับโอเค ฟื้นเลือดด้วย Grassy Terrain นะ แล้วก็กรงขังไฟฟ้าเนี่ยต้องมีผู้ใช้อยู่ใช่ไหมก็คือเอเลคินะครับ ใช่ป่ะ ถึงจะทำงานนะ ไอ้ field ไอ้เอฟเฟกของ Thunder Cage มันก็คือล็อกไม่ให้เปลี่ยนตัวแล้วก็ แล้วก็สร้าง หมายถึงกรงขังไฟฟ้าล็อกเปลี่ยนตัวแล้วก็ลดเลือดด้วยนะครับ โอเค เมตามอนแล้วก็เนครอสมานะ โอ้แล้วซาเชียนตอนนี้คือ <laughs> อ่าถามว่าผมจัดการใครดีใช่ไหม ด้านหลังเป็นกราวดอน เอาเป็นว่าผม Sacred Sword เมตามอน แล้วก็ Max Quake นะครับ เมตามอน เดี๋ยวจัดการเมตามอนก่อนแล้วกัน เมตามอนเขาเปลี่ยนเป็นเอ่อ <laughs> Volcanion นะครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนร่างนะ โอเค น่าสนใจ เดี๋ยวเขาจะเปิด Trick Room ก่อนล่ะ Earth Power มานะครับผม แล้วก็ ผมก็ Max Quake สวนกลับไป แล้วก็จัดการในส่วนของ <laughs> เมตามอนที่แปลงร่างเป็น Volcanion ได้นะครับ เนครอสมาทำอะไรอะ Trick Room แน่เลย ไม่ได้เปิด Trick Room นะ แต่ว่าตีมานะครับ เอ๊ะ อ่ะเขาเหลือสองตัวแบบเมื่อกี้เนี่ย เนครอสมาเปิด Trick Room แล้วก็ แปลงร่างอัดต่อ ก็ยังมีโอกาสนะ เออ ก็ยังมีโอกาสนะครับ แต่เธอนี้เขาก็น่าจะแปลงร่างแล้วปะ เอ่อ Weakness Policy ต้องระวังนะครับ หรือเราอัดไปเลย ใช่ไหม Sacred Sword นะครับ แล้วก็ Flare ผมว่าผมอัดเลยแล้วกันนะ จะได้แรงๆนะครับ โอเค เขาเปลี่ยนร่างนะ นกอ้วนใน Series 13 ยังไหวไหม โอ้ผมนั่งนึกเลย เออ หมายถึงตัวไหนครับเนี่ย เป็นนกแล้วก็อ้วนด้วยใช่ไหม Sacred Sword ไปนะ Critical นะครับ โอเค แล้วก็ Max Flare ในแดด ยังรับได้อยู่นะครับ Weakness Policy นะ แต่ว่าเขาเหลือเลือดน้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสียเปรียบ speed ด้วย กราดอนก็จะสามารถมาปิดตรงนี้ได้นะครับผม โทเกคิส <laughs> ทำไมโทเกคิสกลายเป็นนกอ้วนไปซะแล้ว ถามว่าไหวไหมก็ ถ้าเกิดให้นึกๆก็น่าจะธรรมดานะ น่าจะแบบว่าช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น follow me support ยังไงก็มีพวกซาเชียนอะไรอยู่ดีนะ หรือไม่ก็บัตเรกขี่ม้าดำนะครับ ผมว่าถ้าเกิดเมื่อกี้เขาเปิด Trick Room ก็น่ากลัวอยู่นะ เออ แล้วคือเป็น Policy ด้วยนะครับ เออ แต่ในเมื่อเขาไม่เปิด Trick Room turn นั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นก็คือมันจะ น่าจะสายเกินไปนะ ผม Secret Sword อีกรอบแล้วก็ Blade นะครับเอ้ยถ้าเกิดกด Heat Crash ไปเนี่ยไม่ไม่ได้ใช่ไหม มันตีตัว Dynamax ไม่ได้ไอ้ท่าท่าตามน้ำหนัก อ่าก็ Blade ไป แต่ว่า Secret Sword น่าจะเก็บได้ปะ แต่ต่อให้ Blade วืดเนี่ยเขาก็ตีได้แค่เป้าเดียวนะครับผม โอเค <laughs> Critical ได้ ตอนแรกก็ส่งมาก็แอบน่ากลัวนะลิงแล้วก็เอเลคีนะครับที่ ลิงนี่คือโหอึดมากนะครับทนซาเชียนได้แบบดีมาก ทีมนี้นะครับผมมีลาติออสซาเชียนกราดอนกาโอกาเอ็นโมโรบาเรรุแล้วก็ อีเวลทอลนะครับ ลาติออสอย่างนั้นน่ะเหรอ กันดินด้วยนะ หมายถึงอบิเลวิเทตนะครับแล้วก็มังกรก็กันน้ำ ดูแล้วลาติออสอาจจะมานะเนี่ยเป็นไปได้ส่วนฝั่งผมซาเชียน ถ้าส่งเป็นไคโอกามาใช่ไหม เสี่ยงเจอเห็ดเหมือนกันนะเนี่ย แต่เราก็มีลิซาดอนนะเขาอาจจะไม่เอาเห็ดมาก็ได้ ถ้างั้นเอาเป็นซาเชียนไคโอกา Volcanion แล้วก็กราวดอนนะครับ โอเคคู่ซาเชียนไคโอกานะยังไม่ได้ลองนะครับมา กาโอกาเอ็นแล้วก็อีเวลทอลนะครับคนดีคนเดิม ถือว่า list เราไม่แย่มากเท่าไหร่มีไคโอกา กดดันด้วยน้ำนะครับ แต่ว่า ซาเชียนก็จะโดน Intimidate ไปนะโอเคแล้วเขาก็มี Fake Out ด้วย อ่ะยังไงสิ กาโออาจจะอยาก Fake Out ซาเชียนนะมันกดดัน อีเวลทอลนะครับ อีเวลทอลก็สามารถเปลี่ยนออกได้เช่นเดียวกัน เป็นกราวดอนเพื่อเอาแดดมารับน้ำนั่นเองนะฮะ เอาเป็นว่าผม Blade อีเวลทอลแล้วก็ Origin Pulse ถ้าเผื่อเขา Fake Out แล้วก็เปลี่ยนร่าง Max Air ไคโอกา แต่ว่าแน่นอนมีโอกาสวืด อ่ะ Origin Pulse นะครับ มา เขาเปลี่ยนกาโอออกนะ แล้วก็เป็น Groudon เป็นเห็ดนะครับ แล้วก็ Yveltal Protect อู้เรียกได้ว่าเขาแบบสวยงามมากสำหรับ turn แรกนะครับ แล้วเขาเอาเห็ดมานะ โอเค ไม่ง่ายซะแล้วนะครับเอ่อทางนั้นเนี่ยเห็ดก็อืม Rage Powder ได้ อ่ะผม Blade แล้วก็โดนหลับแน่เลย ทางนั้นรุมเห็ดก่อน ดีเปล่าวะ แต่กลัวเห็ด Protect จัง อ่ะก็ Blade แล้วก็ Icy Wind นะครับ ทีนี้เขาเปลี่ยนร่าง ถ้าเขาเปลี่ยนร่างแปลว่าเห็ดจะใช้ Rage Powder นะ เพื่อช่วย support โอเคมา Rage Powder นะครับ แล้วก็ Blade ไป โอ้ Icy Wind ต้องโดนนะ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวเราเจอ Max Airstream ก่อนนะครับ ไปที่ไคโอกาอย่านะ ไคโอกาได้โปรด โอเค อย่างน้อยโดน Yveltal อ่าผม Blade ผม Blade แล้วก็ ก็เดี๋ยว Protect ไคโอกานะ เพื่อยื้อ Dynamax ของเขานะครับ ให้ตายเถอะ เห็ดออก เอาแต่เอากาโอกาเอ็นลงมาอีกรอบนะครับ ซาเชียนจะเบาลงอีก อ่า Protect ไว้ก่อน แล้วก็ Blade นะครับ ได้ออกก่อนเพราะว่าเขาโดน Icy Wind ไปสำหรับ Yveltal นะครับ แล้วก็ฟาดหน้าไป แต่เมื่อ Attack เหลือลบหนึ่งนะ ก็ดีไม่พอนะครับ แล้วก็ Max Airstream อีกรอบหนึ่ง ไปที่ไคโอกานะครับ ตอนนี้เขา เขาได้ speed กลับมาอีกครั้ง แล้ว turn นี้เนี่ยเขาก็แค่ใช้ Fake Out นะ แล้วก็ จัดการไคโอกานะครับ คำถามก็คือไคโอกาตอนนี้ยังต้องใช้หรือเปล่าใช่ไหม อ่าผมใช้ Blade ไปที่ Yveltal นะครับ แล้วก็ Origin Pulse อู้เขาใช้ Max Flare นะ โอเค น่าสนใจ แล้วไม่ได้ เค โอ ไคโอกาด้วยนะครับ อ่า คือมันทำให้น้ำเบานะ แต่แบบนี้เนี่ยก็แปลว่า Yveltal จะโดนทั้งซาเชียนทั้งไคโอกานะ อันนี้มาแปลกนะเนี่ย เปิดโอกาสให้กับเราหรือเปล่า โอเค Blade อีกรอบนึงจัดการ Yveltal ไปได้นะครับ ถ้างั้นเนี่ยน้ำก็จะอัดไปที่กาโอนะ แต่ก็จะ นี่แค่นี้ยังไม่โดนอีกเหรอ What โอ้โห ตาพร่ามัวไป สอง turn อืม เขาเปิดแดดให้กาโอ เออ แล้วก็จัดการซาเชียนไปเลยนะ เขาเหลือเห็ดใช่ไหม เรามี Volcanion นะครับ แต่เปิดแดดมา Volcanion ก็พร้อมนะ ถ้าเป็นกราวดอนก็ใช้ท่าหมู่ได้ จังหวะก็สวยอยู่ แต่ Volcanion ก็ลงมาเปลี่ยนร่างก็โอเคเช่นเดียวกัน เฮ้ย แต่ว่าเขาจะไอเห็ดลงมามันจะ Regenerator ใช่ไหม แล้วถ้าเกิด P-Blade จัดการไม่ได้เนี่ยก็ เอ่อ เดี๋ยวเจอหลับนะฮะ ถ้างั้นเอาเป็น Volcanion นะครับ แล้วก็เขาส่งมาเป็น ตัวสุดท้ายก็คือ Latios นะครับ โอเค เขามีเห็ดใช่ไหม มา Volcanion นาย นายต้องทำให้ได้ อ่ะ ผมเปลี่ยนร่าง แม็กเควก แล้วก็ Icy Wind นะครับ ถ้าเกิดได้ตี ว่าแต่ Latios มีแบบสลับตัวไหม เอ๊ะ จำได้ว่าคับคล้ายคับคาว่ามี มาถึงเวลา Volcanion โต้กลับแล้ว ตีวืดไปสองครั้งนะครับ สำหรับไคโอกาของเรา อ่าเป็น Tailwind นะ เพิ่ม speed นะครับ อืม โอเค เราก็จะ Max Quake ไปที่เห็ดนะ ขอแค่ Icy Wind โดนนะครับ Max Quake บวก Icy Wind ดีพอปะ น่าจะดีพอนะ น่าจะดีพอ โหดีเลือดขึ้นมาแบบเยอะมากนะครับ บ้าจริง โดน ขอบคุณครับ ได้ไหมได้ไหม ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนลดพลังไปหนึ่งขั้นด้วย ขอบคุณ ขอบคุณ เฮ้ย ให้ตายเถอะ ทีนี้เหลือกาโอกับลาติออสนะครับ ได้แน่ ได้แน่ เอาว่ะ ไคโอก้า ต้องบอกว่า มีชีวิตรอดมาจนถึง turn นี้นะครับ ได้ยังไงกันครับเนี่ย <laughs> แล้วก็กาโอกลับมาอีกครั้งนะครับ เขามี Tailwind นะ เขาจะแบบว่า Parting Shot ได้ก่อนนะครับ อ่ะผม Quake นะครับ buff ไป แล้วก็เดี๋ยวเอากราวดอนมานะครับ โอเค กราวดอน เอ่อ ไคโอก้าถ้าเกิดเอาฝนกลับมาเนี่ยก็ได้อยู่นะ โอ้เกมนี้ ก็ยังไม่แน่นะครับ ก็ยังไม่แน่ Mystical Fire ลดเวทไปอีกขั้นหนึ่ง ขอบคุณ Max Quake ติด Shuca Berry นะ ฮะ กาโอนายไม่รอดแน่คราวนี้ โดนแน่ นายโดนแน่ คือตอนนี้ผม อืม เราก็ Max Quake ได้อีกรอบหนึ่ง ถ้างั้นพยายามอัดกาโอกาเอ็นให้ตายไปก่อน Max Quake แล้วก็ เบลดนะฮะ เอาอย่าจบกลางคันอย่างนี้สิปะโถ อ่ะก็ได้อยู่ อันนี้ถือว่า <laughs> มีแบบร้อนๆนะฮะ ร้อนๆ ตีไม่โดน